สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันที่ P&P อีกแล้ว วันนี้เป็นคิวของการรีวิวรถตักในหมวดไซส์เล็กของเรา วันนี้มี 2 รุ่นมาให้ดูจาก 2 ค่ายเลย ฝั่งนี้เป็นโคมัสุ WA 150 รุ่น 5 นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตัว TCM L16-3 2 รุ่นนี้เป็นไซส์เทียบเท่ากันอยู่ในช่วงปีผลิตเดียวกัน วันนี้นะคะแนนจะมารีวิวใครที่กำลังหารุ่นนี้นะ แล้วก็ลังเลว่าจะเอาเป็นค่ายไหนดี วันนี้เนี่ยจะพาดูทั้งรอบๆคัน รวมถึงไปเจาะลึกกันในห้องเก๋งว่าเขาจะมีการจัดวางอะไรต่างๆ มีฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานบ้าง ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ เหมือนกับว่ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะสำหรับ 2 ค่ายนี้ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่ค่ายแรกกันก่อนจากโคมัสุนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันก่อนค่ะ ตัวนี้โหสวยมากๆนะคะ เป็นโคมัสุ WA 150 รุ่น 5 นะคะ เขาจะวางเป็นเครื่องยนต์โคมัสุ SAA 4D 102E-2B เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ Turbo Direct Injection นะคะ 95.2 แรงม้า ตัวนี้จะเป็นขนาดยาง 18.424 หรือ 17.525 นะคะ แล้วก็ตัวปุ้งกี่ standard ของรถคันนี้จริงๆก็คือเป็น 1.5 คิว ซึ่งคันนี้ก็คือใส่เป็นปุ้งกี่ standard มาเลยนะ เป็น 1.5 คิว นอกจากนั้นในเรื่องของฟังก์ชันในการแบบลดเสียงลดสั่น เขาจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า TCSS นะคะ เป็น standard สำหรับทุกคันสำหรับโคมัสุ WA 150 รุ่น 5 นะ ก็คือลดเสียงเนี่ยก็ช่วยให้แบบคนขับแบบสามารถมีสมาธิโฟกัสกับงานได้มากขึ้น ลดสั่นช่วยให้แบบการทำงานมัน smooth มากยิ่งขึ้น ตัวนี้คือตัวที่มีมาให้สำหรับโคมัสุรุ่นนี้นะคะ ใส่มาให้เลย เดี๋ยวไปดูกันต่อในห้องเก๋งว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้าง นี่นะคะ เป็นภายในของ WA 150 รุ่น 5 เดี๋ยวเรามาดูแบบไล่กันไปเลย ตัวแรกนะ ตรงนี้เนี่ย parking brake ของเขามาเป็นเบรกมือแบบนี้เลยนะคะ ไล่มาก็จะเป็นระบบไฟนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้ นี่มองเห็นหรือเปล่าไม่มั่นใจ ที่เราสามารถแบบกดตุ๊ดๆนะคะ เป็นการฉีดน้ำได้ แล้วก็เกียร์ของเขาเวลาเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังหรือว่าเข้าเกียร์ว่าง ก็จะเป็นก้านแบบนี้อยู่ที่ด้านนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ส่วนของจอ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไฟฉุกเฉิน เวลาที่เราเข้าเกียร์อะไรเดินหน้าถอยหลัง 1 2 3 4 เนี่ย มันก็จะมาโชว์ที่จอตรงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเกจความเร็วรอบเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ตรงนี้นะเป็นจอหลัก ส่วนเกจอื่นๆที่เขามีมาให้นะคะ ก็จะมีอุณหภูมิของน้ำในหม้อน้ำอุณหภูมิของ น้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็เป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็จะมีชั่วโมงที่เป็นดิจิตอลใส่มาให้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เวลาที่รถมันมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็คือโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอเลย อันนี้ก็คือจะเห็นเป็นลางๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าระบบไหนที่มีปัญหาเนี่ย มันก็จะเป็นไฟติดขึ้นมาเพื่อเตือนให้เรารู้ว่าตอนนี้รถกำลังติดปัญหาอะไรอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็น เรื่องของไฟเลี้ยวนะ หรือว่าเปิดไฟหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มากันที่ฝั่งขวามือของคนขับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของการ control และ control ของ WA 150 รุ่น 5 นะคะ มันจะเป็น control เดียว ก็คือไม่ว่าจะเป็นการยกแขนหรือว่าหงายปุ้งกีอะไรเงี้ย บังคับอยู่ที่ control อันนี้อันเดียวเลย ส่วนอันนี้เขาก็จะมีตัวล็อก control มาให้นะคะ เอาลงก็คือจะเป็นการล็อกนะ เอาขึ้นก็คือปลดล็อกนั่นเอง ทีนี้มาต่อ เมื่อกี้เราบอกว่าเราเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าเกียร์ว่างที่คันเกียร์ตรงนู้นใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับเกียร์ คือเข้าเกียร์ 1 2 3 4 เราสามารถเนี่ยมาเลื่อนเอาได้จากตรงนี้เลยนะคะ รวมถึงความพิเศษของ WA 150 รุ่น 5 นอกจากจะมาปรับเกียร์ 1 2 3 4 แล้ว เรายังสามารถมาปรับ volume เร่งเกียร์แต่ละเกียร์ได้อีก แยกต่างหากนะคะ อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยสะดวกมากๆ รวมถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจของเขานะคะ ก็คือตัวนี้เลย TCS นะคะ Traction Control System ตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราแบบ ต้องการแรงที่มันมากขึ้น ไปขับอยู่ในทางวิบากพื้นลื่น หรือว่า อาจจะเป็นการติดโคลนติดหล่มหรือสถานการณ์ใด ๆ ก็ตามที่เราต้องการแรง เรามากดตรงนี้นะคะ กด on ปุ๊บ มันก็จะยิ่งแบบเพิ่มแรงเข้ามาให้เรา ช่วยให้เราสามารถทำงานในสถานการณ์นั้นๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เขามีมาให้สำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ที่ด้านบนนะคะ การปรับวิทยุการปรับแอร์จะอยู่ที่ด้านบน ซึ่งเป็นด้านขวาของคนขับนะคะ อันนี้ก็คือภายในของตัว WA 150 รุ่น 5 เดี๋ยวแพนกันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลย นี่เหมือนมาทดสอบกันด้วยตัวเองเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รุ่นต่อไป จากอีกค่ายหนึ่งนะคะ ก็คือค่าย TCM เอาล่ะ มาเดินดูรอบคันกันก่อนดีกว่า TCM นะคะ ตัวนี้เป็น L16-3 เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu เป็น 4BG1 นะคะ หรือว่ารุ่นเต็มๆก็คือ Isuzu DD 4BG1 TRG-03 เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection เหมือนกันกับตัวโคมัสุเลย กำลังเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 108.5 แรงม้า ทีนี้ไซส์ยางของเขาก็จะเป็น 18.424 หรือ 17.525 เป็นไซส์เดียวกันเลยนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าคันไหนจะติดอะไรมา มาดูปุ้งกี่กันบ้าง standard ของตัว L16-3 นะคะ จะอยู่ที่ 1.6 คิว แต่ว่าคันนี้นี่จะเห็นว่าเป็นปุ้งกี่ใหญ่ ติดมากับรถนะคะ เป็นปุ้งกี่ไซส์ 2.3 คิวสำหรับคันนี้ ทีนี้ถ้าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการใช้งานแบบไหนในเรื่องปุ้งกี่จริงๆไม่ซีเรียสเลย ติดมากับรถแบบไหนสามารถมาปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ เอาล่ะ ดูรอบคันแล้ว ไปดู ในส่วนของข้างบนกันบ้างนะ ว่าการจัดวางอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไง ต่อกันที่ L16-3 เดี๋ยวขอดูภาพรวมก่อน นี่นะคะ ขึ้นมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้ของเขามาเริ่มกันที่มาตรงนี้ สิ่งที่เจออย่างแรก เอ๊ะ มองเห็นไหมเอ่ย ก็คือจะเป็นก้านเกียร์นะ เกียร์แบบว่าเดินหน้าเข้าเกียร์ว่างถอยหลังอะไรอย่างนี้ แล้วก็การปรับระดับเกียร์ 1 2 3 4 มันสามารถทำได้โดยการหมุนเอาตรงนี้นะคะ ก็คือมันจะแบบจบอยู่ตรงนี้เลย เวลาที่เราเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังหรือปรับระดับนะ จบอยู่ในก้านเดียวเลยนะคะ แล้วก็ L16-3 เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นเบรกมือ แต่ว่าสำหรับ L16-3 เขาจะมีตรงนี้ เขาจะมีที่ล็อกเกียร์มาให้นะคะ อยู่ติดๆกันเลย ก็คือกดลงก็จะเป็นการล็อกเกียร์นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นก็เป็นการปลดล็อก ทีนี้มาดูกันที่หน้าจอกันบ้าง นี่ หน้าจอหลักของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของแบบความเร็วในการวิ่งเนาะกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้เกจอื่นๆที่เขามีให้นะคะ ไม่มั่นใจว่าเห็นกันหรือเปล่า เกจตัวแรกตรงนี้ก็จะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีมาให้ก็คือเป็นระดับ อุณหภูมิของน้ำในหม้อน้ำนั่นเอง เรื่องของชั่วโมงมีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับตัว TCM เนี่ยก็จะเป็นชั่วโมงที่เป็นอนาล็อกอยู่ ส่วนในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับรถนะคะ ก็โชว์ที่หน้าจอเหมือนกันเลย เป็นสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมาเตือนเรานะคะ อยู่ที่หน้าจอแบบนี้ มาดูกันที่ฝั่งขวากันบ้าง ทีนี้มาเจอตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น parking brake นะคะ แล้วก็ก้านฝั่งขวามือก็จะเป็นไฟเลี้ยว แล้วก็เปิดไฟหน้า นี่ก็คือในส่วนของข้างหน้าเรานะ เวลาที่เราขึ้นมา ทีนี้มาดูฝั่งขวาที่เป็นส่วนแบบ control กันบ้าง อันนี้ก็คือ control ของ L16-3 เนี่ยมันจะเป็นก้านใหญ่ ๆ มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เหมือนกันเป็น control เดี่ยว ไม่ว่าจะเป็น <coughs> การบังคับยกแขนหรือว่าปุ้งกี่เนี่ย ก็คือจบอยู่ใน control อันนี้เลยนะคะ มีตัวล็อก control มาให้เหมือนกัน เป็นอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของปัดน้ำฝน มีแอร์อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นั้นข้ามไป วิทยุของเขา ขอย้อนกลับไปนิดนึง วิทยุของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ ทีนี้คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวโคมัสูหรือว่า TCM ตัวนี้การใช้งานต่างๆ คล้ายๆกันเลย ก็คืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่เมื่อกี้แนนบอกว่าตัวโคมัสูมีให้นะ ในการเพิ่มแรงของ TCM ก็มีเหมือนกัน ของ TCM เนี่ยเขาจะจัดวางไว้ตรงนี้เลย ก็คืออยู่บน control เลยนะคะ เวลาที่เราต้องการเพิ่มแรงในสถานการณ์ที่แบบเราจะต้องใช้แรงเพิ่มขึ้น ก็จับ control ปุ๊บกดปุ๊บนะ ก็คือเพิ่มแรงให้เลยสำหรับตัว TCM นะคะ นี่ก็คือส่วนต่างๆที่เขามีมาให้นะคะ เดี๋ยวแพนกันให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ภายในของ TCM รุ่น L16-3 นะคะ เอาละอย่างที่พาไปดูกันคือต้องบอกว่าจริงๆสองคันนี้คือด้วยความที่เขาอยู่ในช่วงแบบปีผลิตเดียวกันอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานการบังคับหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบคล้ายกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นประเภทเดียวกัน กำลังเครื่องยนต์ก็คือแบบพอๆกันเลยนะคะ รวมถึงฟังก์ชันที่บอกไปก็คือ คล้ายๆกันเลยสำหรับสองรุ่น ทีนี้วันนี้ที่แนนพามาดูเนี่ยมันอาจจะแบบคันนี้ทำสีคันนี้ไม่ทำสีอะไรเงี้ยอาจจะแบบเห็นความเรียกว่าอะไรอะความสวยงามไม่เท่ากัน ซึ่งอันเนี้ยด้วยความที่รถเราเนี่ยเป็นรถมือสองนะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว L16 เวลาที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีแบบหลายสภาพให้เลือก150เหมือนกัน เวลาเข้ามาก็มีหลายสภาพให้เลือก เพราะฉะนั้นอันนี้พามาให้ดูเป็นแบบดูการใช้งานของแต่ละรุ่นก่อนเผื่อใครถูกใจรุ่นไหนนะแล้วก็สามารถทักมาสอบถามกันได้เราก็จะส่งรายละเอียดของรุ่นนี้ที่เป็นคันอื่นๆไปเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะคะ หรือลูกค้าที่แบบสนใจเป็นขนาดอื่นๆ ก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้ ตอนนี้รถตักเรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ใครที่แบบดูแค่นี้อาจจะยังไม่จุใจ เห็นแค่ภาพ อยากจะมาทดสอบ อยากจะมาแบบสัมผัสด้วยตัวเอง เดี๋ยวขอเชิญได้เลย บริษัทของเรานะคะ P&P เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 31 อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ตอนนี้เราเปิดให้บริการทุกวัน ใครที่อยากมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันได้ทุกวันเลยสำหรับวันนี้นายขอตัวพาดู 2 รุ่นนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ